ทบทวนปฏิจจสมุปบาทหลังตรัสรู้ จากการศึกษาปฏิจจสมุปบาทจากพระไตรปิฎก เราจะพบว่าในคืนตรัสรู้นั้นทรงเห็นปฏิจจสมุปบาท ทั้งส่วนที่เป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์และส่วนที่เป็นปัจจัยให้ทุกข์ดับสนิทดังได้กล่าวมาแล้ว ด้วยเป็นความรู้ใหม่ที่ทรงพบครั้งแรกความรู้นั้นจึงยังไม่สมบูรณ์ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นหลังจากตรัสรู้แล้วจึงตรึกตรองพิจารณาทบทวนปฏิจจสมุปบาทต่ออีกเจ็ดวัน ความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทจึงครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งอนุโลมและปตุโลมอย่างที่เราได้ทราบแล้วในเวลานี้ จากที่กล่าวมาย่อมเห็นโดยปราศจากข้อสงสัยว่า ปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมลึกซึ้งมากและเป็นธรรมที่สำคัญมากด้วยเช่นกัน เพราะถ้าไม่เป็นเช่นนั้นด้วยการรู้แจ้งปฏิจจสมุปบาทคงไม่อาจทำให้พระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้าได้ และหลังจากตรัสรู้แล้วคงไม่ต้องเสียเวลาทบทวนรายละเอียดอย่างต่อเนื่องยาวนานอีกถึงเจ็ดวัน เมื่อศึกษาปฏิจจสมุปบาท สิ่งที่จะตามมาก็คือคำถามที่ว่า แล้วจะตัดวงจรปฏิจจสมุปบาทตรงไหน โดยทัศนะของผู้เขียนปฏิจจสมุปบาท มิใช่เป็นประดุจโซ่ที่มีสิบสองข้อมาต่อกันเป็นวงกลมก็หามิได้ แต่เป็นเหมือนพัดลมตัวใหญ่ที่มีใบพัดสิบสองอัน เมื่อมีใบหนึ่งหมุนอีกสิบเอ็ดใบที่เหลือก็ต้องหมุนไปด้วยอัตโนมัติ เพราะเป็นสิ่งเนื่องกัน เหตุที่ทำให้ปฏิจจสมุปบาทหมุนก็คืออวิชชา เพราะฉะนั้น ถ้าจะไม่ให้ปฏิจจสมุปบาทหมุนก็ต้องปิดสวิตช์หรือดับที่เหตุคืออวิชชา เพราะเมื่ออวิชชาดับ ปัจจัยอื่นที่เหลือก็ดับไปเป็นทอดๆเหมือนโดมิโน ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสะ เป็นอันว่ากองทุกข์ทั้งมวลนั้นย่อมเกิดด้วยประการฉะนี้ เพราะอวิชชานั่นแหละดับโดยไม่เหลือด้วยมรรคคือวิราคะ สังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ เพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับสลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับเวทนาจึงดับ เพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับ เพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสะจึงดับ เป็นอันว่ากองทุกข์ทั้งมวลนั้นย่อมดับด้วยประการฉะนี้ ด้วยการศึกษาอย่างนี้ นอกจากเราจะพบว่าปฏิจจสมุปบาทกับอริยสัจคือธรรมบทเดียวกันแล้ว เรายังพบอีกว่าคำตอบที่เราต้องการพระพุทธเจ้าตรัสตอบไว้หมดแล้ว คำตอบนั้นก็คือกิจที่พึงกระทำในอริยสัจสี่นั่นเอง ได้แก่ หนึ่ง ทุกข์ ควรกำหนดรู้ สอง สมุทัย ควรละ สาม นิโรธ ควรทำให้แจ้ง สี่ มรรค ควรดำเนิน คำตอบที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก็คือ ถ้าไม่ปรารถนาทุกข์ ไม่ประสงค์ต่อการเกิดอีก สิ่งที่ควรกระทำหรือต้องกระทำก็คือ ดำเนินตามมรรคทั้งแปดนั่นเอง อันได้แก่ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การประพฤติชอบ การประกอบอาชีพชอบ การเพียรชอบ การระลึกชอบ และการทำสมาธิชอบ แต่ถ้าจะให้เป็นคำตอบสมบูรณ์ที่สุด และเป็นขั้นตอนที่เป็นระบบระเบียบมากที่สุด คำตอบนั้นจะเป็นอื่นไปไม่ได้เลย นอกจากโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด โดยเริ่มต้นจากสติปัฏฐานสี่ เพราะเมื่อใดที่เจริญสติปัฏฐานสี่ได้บริบูรณ์ ธรรมอื่นย่อมบริบูรณ์ตามไปด้วย เมื่อธรรมทุกบทบริบูรณ์ ย่อมเป็นปัจจัยให้ดับอวิชชาคือความไม่รู้แจ้งได้ เมื่ออวิชชาดับแล้ว ปัจจัยอื่นย่อมดับตามไปด้วย เมื่อปัจจัยแห่งกองทุกข์ อันเปรียบด้วยเชื้อไฟหมดแล้ว ทุกข์อันเปรียบด้วยไฟ ย่อมไม่อาจดำรงอยู่ได้ ย่อมต้องมอดดับตามไปด้วย โดยไม่ต้องทำอะไรเลย ในเรื่องอริยสัจสี่นี้ เป็นที่สงสัยกันไม่น้อยว่า ทำไมพระพุทธองค์จึงตรัสทุกข์ก่อน แทนที่จะตรัสมรรค คือวิธีดับทุกข์ก่อน เรื่องนี้มีคำตอบชัดเจนอยู่แล้ว ในปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท หนึ่ง เมื่อทุกข์เกิดขึ้น พระองค์ทรงกำหนดรู้จนเห็นแจ้ง สอง เมื่อเห็นแจ้งทุกข์แล้ว ทรงกำหนดรู้ต่อไปอีก ก็เห็นแจ้งชัดว่าทุกข์ทั้งปวงมีมูลเหตุจากอวิชชา สาม เมื่อทรงเห็นมูลเหตุชัดเจนแล้ว ก็ทรงละมูลเหตุนั้นด้วยปัญญาญาณ เมื่อสิ้นเหตุแล้วผลย่อมสูญ อุปมาเหมือนแสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ความมืดย่อมไม่อาจดำรงอยู่ได้ฉันนั้น สี่ สุดท้ายท่านก็มาทบทวนถึงกระบวนการเกิดของวิชชาหรือปัญญาญาณที่เป็นปัจจัยให้ละอวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งทุกข์ได้ ก็ทรงพบว่าสิ่งนั้นคือมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เหตุที่ท่านตรัสอริยสัจโดยเริ่มต้นจากทุกข์ เพราะตรัสตามกระบวนการดับทุกข์ ที่เป็นปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท ที่ทรงค้นพบด้วยปัญญาอันยิ่งในคืนตรัสรู้นั่นเอง บทสรุปของคำตอบที่ว่า ไม่อยากเป็นทุกข์ไม่อยากเกิดอีกต้องตัดปฏิจจสมุปบาทตรงไหนก็คือ หนึ่ง ปฏิจจสมุปบาท พระพุทธเจ้าตรัส เพื่อประสงค์ให้เราได้มองเห็นกระบวนการเกิดของขันธ์ห้าหรือกระบวนการเกิดขึ้นของทุกข์ ที่วนเวียนเป็นวัฏจักรหรือเป็นวัฏสงสารอันไม่มีที่สิ้นสุด ชนิดหาเบื้องต้นไม่ได้หาเบื้องปลายไม่พบ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีปัจจัย มิได้เกิดขึ้นเพราะใครรังสรรค์ สอง คำว่าอวิชชาซึ่งแปลว่าความไม่รู้ หมายถึงความไม่รู้ในอริยสัจทั้งสี่คือไม่รู้ในทุกข์ไม่รู้ในเหตุแห่งทุกข์ไม่รู้ในความดับแห่งทุกข์ และไม่รู้ในทางดำเนินเพื่อความดับแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้น ถ้าจะดับปัจจัยแห่งทุกข์คืออนุโลมปฏิจจสมุปบาท จึงต้องดับที่ปัจจัยหลักคืออวิชชา มิใช่ไปตัด หรือไปดับที่ปัจจัยอื่น และการจะดับอวิชชาได้มีอยู่วิธีการเดียวเท่านั้นคือต้องดำเนินตามมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด สาม การดำเนินตามมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด มิใช่เป็นสิ่งสามารถดำเนินตามโดยตรง เพราะมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนั้นเป็นอริยมรรคคือทางดำเนินของอริยะ มิใช่ทางดำเนินของปุถุชน ฉะนั้น ถ้าเรายังเป็นปุถุชนอยู่ สิ่งที่ต้องทำจึงไม่ใช่ดำเนินตามอริยมรรค แต่ต้องดำเนินตามทางสายเอกคือสติปัฏฐานสี่ เพราะเมื่อเจริญสติปัฏฐานสี่ได้บริบูรณ์แล้วโดยกระบวนการของธรรม ย่อมเป็นปัจจัยให้เข้าถึงอริยมรรคเอง เพราะถ้าหากปุถุชนสามารถดำเนินตามอริยมรรคได้ ท่านคงไม่เสียเวลาสอนสติปัฏฐานสี่หรือโพธิปักขิยธรรมเพื่อให้เข้าถึงอริยมรรคหรอก สี่ โพธิปักขิยธรรม อันเป็นธรรมที่เป็นปัจจัยให้เกิดการตรัสรู้นั้น ประกอบด้วยธรรมเจ็ดหมวด คือ หนึ่ง สติปัฏฐานสี่ การมีสติอยู่กับปัจจุบันสี่อย่าง คือกาย เวทนา จิต และธรรม สอง สัมมาประธานสี่ คือชื่อของวิธีการรักษาใจสี่ขั้นตอนได้แก่ การเพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วในใจ การเพียรป้องกันมิให้อกุศลเกิดขึ้นอีก การเพียรสร้างกุศลให้เกิดขึ้นในใจ การเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมไปเพราะการขาดสติเป็นเหตุ ในกรณีนี้ท่านแนะนำให้สำรวมอินทรีย์อันเป็นช่องทางของการเกิดอกุศล เมื่อเพียรเจริญสัมมาประธานสี่ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้ว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ ใจจะเริ่มมีความสุขเบิกบาน เพราะใจอยู่ในกุศล ไร้อกุศลรบกวน เมื่อใจเป็นดังนั้นแล้ว สาม อิทธิบาทสี่ ย่อมเกิดขึ้นตามมาอัตโนมัติ คือฉันทะ ความพอใจ ความเพลิน ในการเจริญกุศล คือสติปัฏฐานสี่ วิริยะ เมื่อเจริญกุศล คือสติปัฏฐานสี่แล้วมีความสุข ก็เพียรเจริญอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน จิตตะ ขณะนั้นใจย่อมจดจ่ออยู่กับสติปัฏฐานสี่เท่านั้น วิมังสา ในการจดจ่ออยู่กับสติปัฏฐานสี่นั้น บางคราวก็แค่รู้อยู่กับปัจจุบัน บางคราวก็แน่วแน่เป็นสมาธิ และบางคราวก็พิจารณาเพื่อค้นหาความจริงด้วยปัญญาอันแยบคาย ด้วยการมีอิทธิบาททั้งสี่อย่างนี้ สี่ อินทรีย์ทั้งห้า คือศรัทธา คือความเชื่อมั่นในหนทาง หรือในพระรัตนตรัย ย่อมเติบโตมั่นคงขึ้นเป็นลำดับ วิริยะ คือความเพียรในการละอกุศล ระวังอกุศล และความเพียรในการสร้างกุศล รักษากุศล ย่อมเป็นไปอย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน เพราะเห็นเหตุแห่งความเสื่อมและความเจริญของธรรมแล้ว สติ คือการระลึกรู้อยู่กับสติปัฏฐานสี่ ย่อมรวดเร็วว่องไวขึ้นตามลำดับ เพราะปราศจากอกุศลรบกวน สมาธิ คือความจดจ่ออยู่กับอารมณ์ ย่อมเป็นปัจจัยให้จิตตั้งมั่นมากขึ้นเป็นลำดับ ปัญญา คือความเข้าใจในความเป็นจริงของธาตุของขันธ์ ก็เพิ่มพูนมากขึ้นเป็นลำดับด้วยเช่นกัน เมื่ออินทรีย์ทั้งห้าเจริญเติบโตขึ้นเป็นลำดับ เหมือนการเติบโตจากเด็กเป็นผู้ใหญ่แล้ว สิ่งที่จะตามมาอัตโนมัติก็คือ ห้า พละห้า หรือพลังของอินทรีย์ทั้งห้า คือศรัทธา ก็เชื่อมั่นในหนทางมากขึ้น จนหาความหวั่นไหวแทบไม่ได้ วิริยะ ความเพียรก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง จนความเกียจคร้านหาโอกาสเข้าแทรกไม่ได้ สติ ความระลึกรู้อยู่ในสติปัฏฐานสี่ โดยเฉพาะในฐานจิต ก็รวดเร็วว่องไวมากขึ้น จนกิเลสหรืออกุศลทั้งหลายไม่ได้โอกาสแจ้งเกิดในใจ สมาธิ ความจดจ่ออยู่กับอารมณ์ ก็แนบแน่นมั่นคงเป็นหนึ่งเดียว จนความฟุ้งซ่านต้องล่าถอย ปัญญา ก็สว่างไสวมากขึ้น เหมือนความสว่างยามใกล้อรุณ เมื่ออินทรีย์ห้ามีกำลังมากมายถึงปานนี้แล้ว ธรรมที่จะเกิดขึ้นเป็นลำดับก็คือโพชฌงค์เจ็ด ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานทั้งสี่ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ได้ หก โพชฌงค์เจ็ด คือองค์แห่งธรรม ที่เป็นปัจจัยให้เกิดการตรัสรู้มีอยู่เจ็ดอย่าง